ไปถังน่ะ
ยายเก็บเก็บปลาช่อนนี่ดู นี่ปลาค่อนช่อน ปลาค่อน เอ้ย
ปลาช่อนคน
นี่ปลาไหลตัวน้อยๆจะไปเลี้ยงมาไปกินดอกสงสารมัน
หมอโอ้ย ขนาดหมอที่เขารู้
ก็ตัวที่มันลงไปนั่นน่ะ
ที่เขารู้
ย่า
ต้องเขารู้นี่เดี๋ยวนี้
ย่าดูดิตัวนึงนี่
ไหน
นี่ นี่ปลาไหล อืม น่ามีตัวเท่านิ้วโป้เนอะ นี่มาหาขุดลูกปลาไหลครับ ดูเอาเด้อว่ะวิถีชาวบ้าน ปลาไปสูญพันธุ์ก็หมด ตกไม่ได้ก็วิทย์
กินไม่ได้ก็อ่อยไป
วิทย์ไม่ได้ก็ออย ปีหนึ่งไม่ทำอะไรครับหาปลากิน อยู่ในนี้เป็นกิโลแล้วครับนี่เห็นน้ำน้อยๆนี่ ปลาไหลโลนึงปลา ยังไม่เห็นปลานี่เลยปลาอะไร ปลารด ตัวเท่าหัวในโป้มือในปลารดแต่ยังไม่เห็นสักตัวเลย เห็นแต่เขาว่า
ได้ยินแต่เขาว่านะ
ตกโลแล้วผมบ้างไง
ตอนนี้
ได้ไหมปมีตัวกินได้อะไรมันเข้ารูตรงนั้น
ไหน
นั่นน่ะตรงนั้นแหละ เออนั่นแหละ
ปลาไหลวะ
ไหน ดูดูปลาไหลเด้อ เห็นยัง
ยัง
โอ้ยังเนี่ย นี่ครับจกปลาไหลครับนี่ มันอยู่ในรูนี่แหละนี่ ดูเอาดูเอา
น้ำไม่แห้งเว้ย
พี่เทน้ำแห้งที่เพิ่ง
เออ
วิดไปนู่นปลาขาวขึ้นนู่นน่ะ
ถ่ายรูปสม เดือดแซวซะ
กระโดดเลย เจอยัง
ยัง
ไหนดูใกล้ๆดู
โอ้จะได้ไหมใส่ตัวเนื้อไปนู่น
ดูรูมันเข้ามาในปูนนี่ นู่น นู่นเอาโจ๊กเข้าไปโจ๊กก็มีครับแต่ไม่ใช่
ใช่มือดีกว่า
ใช้มือ
สบายดี
หอย หอยใครไม่เคยเห็นดูเด้อหอยนี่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 หอยนกเขาหอยกาบ
โอ้นี่นี่หางมันเคยหางมัน
นี่นี่หางเห็นหางละ
นี่ต้น นี่ต้น
ไหนเอาเห็นหางแล้วครับมันลุ้นกันว่าจะตัวใหญ่ไหม มีหูไหมปลาไหลตัวนี้เอา ดูดูนั่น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 เห็นหางแล้วเห็นหางแล้ว นี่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  เอาเอาเอาโยนไปนู่นเจ้าเหวาโยนไปนู่นก่อนเดี๋ยวฉันไปจับเอาทีเดียว เอา นี่
ละ
วิถีชาวบ้านนี่นู่น ไอช่อนนู่นเวิร์ดไอช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ ปลาไหลไปต้มเป็ด
นี่ดูนี่สิ
นี่ปลาไหลต้มเป็ดเด้อ
โอ้ดูนี่ไปนู่นเลยเนี่ย
เก็บปลาก่อนเด้อเก็บปลาก่อนนี่แหละได้เป็นโลนี่แหละ นี่นี่นี่ดูตัวดูเหมือนงูดินเลยครับดูดู
ปลาไหลเนี่ยนี่นะ
นี่ปลาช่อนปลาช่อนคอน
ต้องอยู่ในนี่ อยู่ในนี่เหรอเฮ้ย โคตรแห้งไปไรไป อะไร ปลาไหลอยู่ในนี่
หยุดใต้ปูแล้วฉันว่านี่ปลาไหลหลายนี่
เนี่ยรูใหญ่ขึ้น
เนี่ยเนี่ย เนี่ยบอกมันบื้นตีนด้วยน่ะ
มันบื้นตีนอยู่นะ ต้องน้ำขดน้ำแห้ง
ปลารดไม่เห็นมีสักตัวหือ นั่นปลาระยะนั่นนั่นนั่นกระดิกกระดิกอยู่นะอันนั้นอันนั้นอันนั้น ปลาขาวน้อย
เอาเข่าไงล่ะ
น้ำมันซึมมาแล้วเนี่ย ร้อยเป็น
หนูก็หลายปลาก็หลาย
ปลาไหล
ปลาช่อน
ไปไหนเถอะ ไปคิดน้ำนี้กันเลย
ดูครับวิดน้ำไปน้ำก็ไหลย้อนนะครับนี่ นี่
น้ำก็ไหลมาเรื่อยเลย
น้ำก็ไหลกลับมาครับ นี่ดูดู
ดูเถอะวันนี้
ดูเอาเถอะ
วิถีชีวิต
นี่แหละ ชาวบ้าน วิดไปน้ำก็ซึมลงมาเหมือนเดิมครับ วิดห้าน้ำไหลเข้าห้าเหมือนเดิม ดูเอานี่เพิ่งมาปิดนี่ครับนี่ดูเอาดูเอา ยังว่าแหละเนาะคนบ้านนอกเนาะ อ่าดูเด้อพี่น้อง นี่
แกหัวเราเกาหัว อย่าไปนกคนนี้ ปลาไหลต้องอยู่ในนั้น
ไอ้คนตัวนี้ไปไง
ยังไม่ได้นี่
นั่น
เอ้ามึงได้ไหมหรอ คือมึงคุมมัน
ปลาไหลอีกแล้ว เอาคู่ลงมาใกล้ๆเลยอ่ะ เนี่ยมาไว้รับปูนนี่น่ะ
ก็ก็นี่
ดูตัวปลา
ตัวนึงตักไปไง ไวใช่เว้ย แม่มันหนามมีปลาลุด ปลาช่อนอ่ะมันไปไหนเนี่ย
ก็อยู่ตรงนี้นะเจ็บ
โอ้ย
โอ้หวานแท้ๆเลย
เจ็บเอวเออ ต้องดูปลาช่อนดู ต้น
อืม
ต้น
เอา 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 เอาตีหัวเลยครับนี่เอาเอาเอา
ไม่ ไม่ล้อแล้ว โอ้โอ้โอ้เจ็บเอว ยึดตัวต่อ อืมนั่นแหละตัวนั่นเปล่า ต้นนี้
มา
หมูก็เอา
นี่ตัวใหญ่ เอายากระเทินจับแล้วจับ
นี่แหละตัวนั่นเปล่า
นี่ครับ คุณยายไปแล้วครับ ได้ปลาเก็บเต็มคุ
ปลาปลอม เราไปดูตรงต้นสะเกนะ
ดูคน คนตัดอ้อยดูมาดูหนูกันเด้อนี่หนูป่าอ้อยป่าอะไรเขาตัดกันหมดแล้ว เอาเดี๋ยวไปดูหมายใหม่เลยเด้อว่ะไปดูน้ำใหม่ดูดู ปลาจะไหลก็หมายนี้ไหมไปไปเลย ไปละเดินไปละ ไปเดินไปละหน่อย
ไปบอกเองเดินไป
ไป
ขึ้นรถไม่ได้หรอกอย่างนี้
ต้องไปล้างตีนกันเลย
ไม่ลากนู่นเดินไปตรงบนต้นตะเกน
ไป นู่นคุณยายเดินไปละเดินไปรอแล้วคุณยายเดินไปรอแล้ว หาหมายครับหาหมาย นู่นรอกูรอกันแล้วนู่น นู่น นู่นเห็นไหมนู่น นู่น อะไรเห็นยาง นู่นก้มเอายางครับนู่น เอาทุกอย่างครับ ไปเดี๋ยวเราจะตามกันไปไป นู่นปะนู่นนู่นเขาตัดอ้อยเด้อนู่น รถคลิปอ้อยนู่นนู่นรถคลิปอ้อย ไปไปกันเลย ไป ไป ไปเลย นอนยางนะดู คนตัดอ้อยครับคนตัดอ้อยดูดู เต็มรถเต็มล้อเลยนี่ คนแก่ก็เดินไปแล้วนี่ นี่ ป่าอ้อยยังเหนียวอยู่เป็นย่ำๆไปเลยไปดูเลย ไปดูหมากันเลยเด้อไป เจอหมาจะถ่ายดูครับนู่น คนแก่กินอ้อยกันแล้วครับฟันก็ไม่มีดีพกมีดกันมาดูดู เอาละหิวน้ำกันแล้วครับนู่น นู่น เอา นู่น นู่น นู่นเอา อ้อยก็เอาเอาเอาคนละลำสองลำ เอา เอา เอาเอาครับคนแก่หิวน้ำครับกินของหวาน ไปหาปลาต่อกัน